ครับ จากเตาแรก ประสบผลสำเร็จไปแล้ว EP แรกครับผม EP ที่ 2 พ่อเฒ่ากำลังเตรียมสถานที่เผาถ่านไร้ควัน น้ำส้มควันไม้ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งครับ น้ำส้มควันไม้ เฮาก็สิได้นี่แหละครับ จากเศษไม้หัวไร่ปลายนา อันนี้กิ่งมะกรูดแล้วก็มะกรูดที่เราเผาจากครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วแม่นบ่พ่อ นี่มะกรูดที่เราได้มา <laughs> อันนี้เนี่ย เตาจะเป็นสภาพนี้นะครับ เดี๋ยวเตรียม EP นี้ EP ที่แล้วล้มเหลวไปนิดนึง แต่ก็ยังใช้ได้อยู่ มาดู EP นี้ มาดูน้ำส้มควันไม้ที่เราได้กัน นี่ครับ เป็นน้ำส้มควันไม้ครับ นี่แหละน้ำส้มควันไม้ พ่อเฒ่าว่า เดี๋ยวพักสัก 2 ถึง 3 เดือน เฮาก็ไปฉีดดอกไม้เนี่ย ฉีดต้นมะยงชิดเนี่ยครับ ข้างหน้าเนี่ยมะยงชิดครับผม เดี๋ยวมาดู EP นี้ว่าถ่านเราจะสำเร็จไหม มาเบิ่งกันครับ